วันนี้เราจะไปเที่ยวชม โบสถ์สีน้ำเงินนะครับ ซึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลตะงาด ตะกาดเง่านะครับอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับอันนี้เรากำลังข้ามสะพานที่ข้ามคลองตะโนดไป มีจุดเช็คอินด้วยนะครับด้านขวามือนะครับเห็นไหมเป็นซุ้มๆนะครับเราเริ่มเห็นป้ายแล้วชื่อวัด วัดแคมหนูนะครับ จริงก็คือวัดปากน้ำแคมหนู โบสถ์สีน้ำเงินนะครับเมื่อกี้ก็เข้าได้นะครับ แต่เราจะไปเข้าทาง ด้าน หน้าของโบสถ์นะครับ มีซุ้มประตูบอกอย่างดีเลยนะครับโบสถ์สีน้ำเงินวัดปากน้ำแคมหนูนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ มองเห็นเลยนะครับโบสถ์หลังใหญ่ตระหง่านนะครับ หลังคาสามชั้นไล่ระดับ นะครับ ซุ้มประตูกำลังก่อสร้างนะครับ สังเกตที่รั้วก็ยังเป็นสีน้ำเงินเนาะ เพื่อให้เป็นโทนเดียวกัน นะครับพื้นขาว พื้นสีขาวนะครับ สถานที่จอดรถก็ขวางครับนักท่องเที่ยวสามารถจอดรถได้รอบๆบริเวณ วัด ในโบสถ์นะครับ โบสถ์จะเป็นโบสถ์สองชั้นนะครับ เป็นโบสถ์สองชั้นครับ ลายลวดลายสวยงามนะครับ แม้แต่ช่อระกาหางหงส์ก็ยังเป็นสีน้ำเงินนะครับพื้นขาว ที่จอดรถสะดวกครับ ที่จอดรถสำหรับท่องเที่ยวนะครับอันนี้เป็นชั้นล่างนี่จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันครับชั้นสองของโบสถ์นะครับราวบันได ลูกกรง นะครับ เนี่ยวิจิตรวิจิตรดารนะครับความละเอียดอ่อน ในลายกระหนกนะครับ พื้นก็ปูกระเบื้องสวยงามนะครับ ดูเสาครับอันนี้เป็นชั้นสอง เห็นวิวนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในโบสถ์กันครับ เสาหน้า ก็เป็นพื้นสีขาวกระเบื้อง สีน้ำเงินนะครับ นะประตูก็ตามเหมือนโบสถ์ พุทธทั่วไปนะครับ หน้าต่างก็ฝังมุก สวยงามครับลวดลายดี นะครับ ภายใน ผนังก็ สังเกตเห็นว่า เป็นภาพเขียนพุทธประวัตินะครับ ประตูโบสถ์นี่ก็สวยงามนะครับฝังมุกเช่นเดียวกัน ด้านบน ของโบสถ์นะครับสังเกตเห็นจะเป็นภาพเขียน สวยงามนะครับเกี่ยวกับพุทธประวัติ ด้านข้าง หน้าต่างนะครับในตัวหน้าต่างสังเกตไหมครับ มีความสวยงามวิจิตรตระการตาทีเดียวนะครับ พระประธานน่าจะเป็นพระพุทธชินราชจำลองนะครับ เอามาประดิษฐาน เป็นพระประธานในโบสถ์นะครับ พื้นโบสถ์ก็ปูด้วย หินอ่อน แกรนิตขัดมันอย่างงามนะครับ เย็นสบาย นะ นักท่องเที่ยวชาวพุทธ มากราบไหว้สักการะ ขอความร่มเย็นเป็นสุขความเป็นสิริมงคลนะครับ กับพระประธานในโบสถ์นะครับ รอบๆโบสถ์นะครับสังเกตดูนะครับเป็นลายมุกสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ไม่แพ้ยิ่งหย่อนไปกับข้างนอกครับนี่ดูด้านข้างนอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าของโบสถ์นะครับของพระประธาน ที่อยู่ชั้นสองครับ ที่อยู่ชั้นสองนะครับ เป็นลาย ลายไทยอะเนาะลายกนก สวยงามนะครับ เสาโบสถ์ชั้นสองก็สวยงามนะครับ ละเอียดอ่อนนะครับ งามจริงๆครับพี่น้อง เป็นความประทับใจนะครับมาเห็นสิ่งสวยงาม แล้วก็ เขาเรียกว่ามีความเป็นศิลป์น่ะ เป็นพุทธศิลป์ นะครับ ที่อยู่กับชาวไทย นะครับ ร่มรื่นนะครับ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจครับ อันนี้เป็นบริเวณชั้นสองของโบสถ์สีน้ำเงินหลังนี้นะครับ โน่นเป็นยอดหอระฆังครับที่เรามองเห็นกันอยู่โน่น นะครับ ด้าน รอบนอก ของโบสถ์นะครับบนชั้นสอง ก็จะมีเสาไฟ เป็นเสาไฟหงส์นะครับ สวยงามครับ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเก็บภาพ ความสวยงามเหล่านี้นะครับภาพความประทับใจ ภาพ ที่งดงามนะครับโบสถ์ที่งดงามนะครับของชาวไทย เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกครับ ในชั้นสองครับ ยังอยู่บนชั้นสองอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะมาถ่ายภาพ เก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับ สวยงามนะครับเสาทุกต้น นะอันนี้คือความวิจิตร ตระการตา
เมอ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  ต้องเมอเมอ
สวยงามจริงๆครับ พื้นก็ปูกระเบื้องธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่าตรงที่โบสถ์เนี่ย เป็นสีน้ำเงิน โบสถ์สีน้ำเงิน
ชอบลืมปิดกระเป๋า
วัดปากน้ำแขมหนูตำบลตะกาดเง่า อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี